สิตโพลนะครับสำรวจพบว่าประชาชนเกินครึ่งอยากให้คนไทยหยุดใช้ความรุนแรงเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะเดียวกันนะครับประชาชนร้อยละห้าสิบเอ็ดอยากเป็นพลเมืองดีของพ่อหลวงครับ สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเปิดเผยความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อสิ่งที่อยากให้คนไทยปฏิบัติตนเป็นรูปธรรมเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพบว่าสิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ถึงร้อยละ ห้าสิบสี่จุดศูนย์สี่ อยากเห็นคนไทยหยุดทะเลาะกันเองหันหน้าเข้าหากันรักใคร่สามัคคีรองลงมานะครับร้อยละ ยี่สิบจุดแปดเก้า อยากเป็นพลเมืองดีมีจิตสำนึกยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม สวนดุสิตโพลยังสอบถามประชาชนในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งจะปฏิบัติตนอย่างไรที่เป็นรูปธรรมเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพบว่าประชาชนร้อยละห้าสิบเอ็ดจะเป็นพลเมืองดีทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ร้อยละ สิบแปดจุดสี่หนึ่ง ทำตนให้เป็นประโยชน์มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ประชาชนร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง เห็นว่าวันที่ ห้า ธันวาคมจะทำให้ความวุ่นวายทางการเมืองลดลงได้เพราะคนไทยทุกคนมีความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทุกคน เนื่องในวันพ่อแห่งชาติส่วนความวุ่นวายของบ้านเมืองณวันนี้คนไทยอยากจะร้องขออะไรต่อทุกฝ่ายที่เป็นรูปธรรมเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหกสาม อยากให้หยุดการใช้ความรุนแรงไม่ทะเลาะกันเองมีความสามัคคีปรองดองร้อยละ สิบสองจุดเจ็ดสอง อยากให้นำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต